หมัดขวาคืนบ้างครับกุหลาบขาวแล้วก็คล้องเด้งตีซ้ายครับเต็มยุ้งข้าว
เป็นไงการชกเราวันนี้
ครับก็เหนื่อยหน่อยครับซ้อมน้อยครับ
เหนื่อย ซ้อมมากี่วัน
เพิ่งเริ่มซ้อมหลังปีใหม่เองครับ
ก็มีประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วรู้ตัวกี่วันรายการนี้
รู้ตัวก็รู้ตัวประมาณปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่เลยก็ช่วงปีใหม่รู้ตัวแล้วก็ซ้อมเลย นิดนึง
ก็ ครับ วันนี้ทำได้ครับฝากติดตามด้วยครับ
ขวาครับ อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 3
กุหลาบขาวเป็นไงบ้างการชกเราวันนี้
ครับ
การชกเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับแพ้ลูกเก่าเขานิดเดียวครับ
ลูกเก่าแพ้ยก5เลย
นอดฟังนะ นอดฟังเนี่ยที่แม่ย่างมาที่ท่าแล้วก็มา มวยมันชิงดำ
ไปเรียนครับเป็นไงการชกพอใจการชกกุหลาบ
ต่อยดีค่ะวันนี้ต่อยดีผิดคาดเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรามา เป็นรองแล้วก็ลูกเก่าลูกอะไรของเขามันเยอะ ก็ถ้าเราชนะมันก็ปีน
ก็คือมีพลิกกลับมาเป็นต่อด้วย
ใช่ค่ะมีพลิกกลับมาเป็นต่อด้วยแต่ลูกนี้เรากะไว้แล้วว่าเขาจะเล่นยกห้าแน่นอน
ก็คือความเก๋าอะนะความเก๋าของ
ลูกเขี่ยขาเนี่ยใช่เพราะว่ารู้
ฝาก
จักเขามาตั้งแต่เด็กแล้วตัวนั้นก็เลยรู้ประสบการณ์
ครับผม ฝากติดตามกุหลาบขาวนิดนึง
ค่ะ ก็กุหลาบฝากด้วยนะคะเพราะว่าไฟนี้ทำดีที่สุดแล้ว นะคะขอบคุณค่ะ
ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 super slow ครับเนี่ยครับสอกขวาครับเต็มกกหู แทงขวาจึกเต็มซี่โครง หมัดขวาคืนบ้างครับกุหลาบขาวแล้วก็คล้องเด้งตีซ้ายครับเต็มยุ้งข้าวขวาครับ อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34นี่ครับกระแทกหมัดซ้ายไปครับวันชนะ แทงขวาไปครับ กุหลาบขาว และกระแทกซ้ายของวันชนะครับเป็นหมัดหน้านะครับ นี่ครับ super slow